น้องโอเคยตกกระพงไหม
ไม่ครับครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเหรอเคยได้ไหมเคยได้กระพงไหมธรรมชาติเคยได้ไหม
เปิดประสบ ไม่เคย
ไม่ เอ้า นี่น้องโอโดนแล้วครับ มาแล้วตัวแรกของผมฮะ กินสักไกลเลยนะเอาจิ๊กแสบมาเล่นนะจิ๊ก ไม่ดีละมันรู้เข้าใต้สะพาน เจ็บแล้วอ่ะ เอ้าปลาแดกเอาโทรศัพท์มา เอาปลากิน โอ้ย ออกมา สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะครับมาพบกับผมนะครับกับวันนี้นะฮะเป็นวันพุธนะฮะที่5มีนาคม2568นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ สำหรับมือใหม่นะสำหรับไม่เคยคนไม่เคยตกนะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะซึ่งวันนี้ผมพาน้องมานะฮะน้องโอนะครับ <laughs> นี่น้องโอเคยตกกระพงไหม
ไม่ครับครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเหรอเคยได้ไหมเคยได้กระพงไหมธรรมชาติเคยได้ไหม
เปิดประสบ ไม่เคยครับ
ไม่เคยคือไม่เคยสัมผัสกระพงเลยใช่ไหม
ยังครับผม
วันนี้ก็เลยพาน้องโอมานะฮะมาเปิดซิงกระพงนะครับซึ่งผมก็เลือกเป็นกระพงขังนะซึ่งน่าจะหาตัวง่ายสุดนะครับ สำหรับบ่อนี้ก็คือบ่อมงคลฟิชชิ่งปาร์นะครับอยู่บางปะกงนะ ค่าคัน200 บาทตกปล่อยนะครับถ้าซื้อก็โลละเท่าไหร่ไม่รู้160 บาทมั้งจำไม่ได้ละ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องโอจะพาน้องโอนะ ตกกระพง เปิดซิงในครั้งแรกในชีวิตได้หรือเปล่านะ ความสนุกของการตกกระพงก็คือการไล่เหยื่อนะครับการไล่เหยื่อให้ถูกนะครับกระพงขังนะมันกระพงขังนะ การไล่เหยื่อมันก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะพาน้องโอโดน สักกี่ตัวไป สำหรับ <coughs> กระพงบ่อนะฮะกระพงขังนะเพื่อนๆไม่ต้องใช้คันใหญ่มากนะครับเอายิ่งเอาเป็นคัน UL นะยิ่งเล่นสนุกเล่นมันนะสายเล็กๆนะครับ เพราะว่า มันไม่มีอุปสรรคอะไรมากมายนะ <coughs> กังหัน ระวังกังหันอย่างเดียวอย่าให้เข้าไปแค่นั้นเอง แต่ว่าน่าจะเอาอยู่นะก็เนื่องจากว่าช่วงนี้ลมทะเลมันตึงนะฮะ ลมมันเข้านะครับ ก็เข้าบ่อนะสบายใจกว่า ส่วนเหยื่อที่จะเริ่มเล่นวันนี้เหยื่อ ที่จะเอามาวันนี้ เริ่มต้นก็คือปลายางนะครับปลายางหัวจิก เอาไว้ไล่ปลาก่อนถ้ามันไม่กัดปลายางแล้วเราค่อย ใช้อย่างอื่นต่อนะครับเดี๋ยวจะลองเป็นปลายางก่อนหัวสัก5 กรัมนะครับ สำหรับคนไม่เคยตกนะไม่เคยตกเดี๋ยวจะลองดูก็เนี่ยประมาณนี้ก่อนเลย ถ้าโชคดีก็เจอปลาที่เขาเพิ่งลงนะครับ ถ้าเพิ่งลงเนี่ยปลายางเนี่ยจะดีมากนะครับจะกัดดีมาก กัดหลุดหลุด กัดหลุด เคาะเคาะเคาะเมื่อกี้เคาะมาเคาะมากระตุกมาเบาๆทีเนี้ยถ้าไล่ปลายยางแล้วมันไม่กัดนะอันนี้ก็ต้องข้ามแบบไปเลยนะครับข้ามไปเป็นผมจะลองข้ามไปเป็นกระดี่ดูก่อน กระดี่ตัวเล็กๆนะ ประมาณสักไม่เกิน3 กรัมเนี่ย 3 ถึง 5 กรัมเนี่ยลองดู เพราะมันบอกไม่ได้ว่าวันไหนมันจะกัดอะไรนะ หาก่อนหาตัวที่มันกัดก่อนนะ ชนิดที่มันกัดนะครับ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะง่ายเอง เดี๋ยวพี่ลองหาก่อนลองไล่ก่อน ไล่กระดีดูก่อน หาเหยื่อให้โดนก่อน หาเหยื่อที่ใช่นะ เอ้า นี่น้องโอโดนแล้วครับ น้องโอมันกัดกระดี่นี่เอง อย่าให้ไปนะ อย่านะอย่าให้มันไป รหัสนะ ตื้อไว้ตื้อไว้ มาแล้วครับกระพงตัวแรกในชีวิตครับ โดนก่อนผมอีกฮะ ไม่ใช่ขึ้นมาเป็นปลานิล
ไม่แปลกเลยนะ
ไม่แปลกปลานิลเยอะอยู่ที่เนี่ย ชอบกัดกระดี่แต่ว่ากระดี่มันใหญ่มันน่าจะเป็นปลากระพงแหละ ระวังนะระวังกระชังนะข้างๆ มากระพงตัวแรกของน้องโอครับ ตัวนี้ได้ตัวนี้แล้วกลับบ้านเลยนะ ถือว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว เอามาเกยฝั่งแล้วเอามือจับปากขึ้นมาเลย ไม่ขาดหรอกเอามาเกยฝั่งเอามาเกยฝั่งแล้วจับปากขึ้นมา เหมือนปลาแบสอะจับปลาแบสอะ นั่นแหละนั่นแหละ จับปากขึ้นมา เหมือนจับปลาแบสอะ อย่าไปกลัวมันกัด
ไม่กลัวโดนตะขอพี่
มาแล้วโอ้ไซส์เป็นโลอยู่นะเนี่ยโอ้ น้องโอเปิดแล้วปล่อย มาแล้วครับหนึ่งตัวครับน้องโอได้นะ เป็นไงครับความรู้สึกกระพงตัวแรกในชีวิตครับ เป็นไงฮะ
ได้อยู่นะพี่
รู้สึกเป็นไงครับ
สนุกอยู่นะเต็มมือดีครับ
สนุกฮะ เต็มมือเลยครับ
ใช่ครับสายมันเล็กด้วย แต่ก็ดีพี่ ต้องก็ดี
ครับขอบคุณครับที่บอกครับ <laughs> ขิงมาเลยนะ มาแล้วตัวแรกของผมฮะ กินสักไกลเลยนะ กัดปลั๊กนะฮะกัดปลั๊กนะฮะ กินไก่กินไก่ ฮะอารมณ์กระพงบ่อครับจะประมาณนี้ฮะ ไม่ยากไม่ง่ายนะ ได้เหยื่อเจอเดี๋ยวโดนเองนะฮะ คุยฮะคุย ไล่อยู่ตั้งนาน ไซส์มันโลนะ ไม่ยอมน้องไม่ยอมฮะ เรียบร้อยฮะ อุ้ย บายบายดีแป๊บไม่ต้องปลดฮะ หงายท้องหงายท้อง ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยฮะ รอด จะเขี่ยไปหน่อยเขี่ยไปหน่อย ไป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  ไป อ๋อเมียสั่งให้เอาไปกิน จัดให้ ตกเอาเองเนี่ย ไม่ตกให้นะเมียใครเมียมัน
ถ่ายรูปแม่ดูมันบอกว่าเอาผมบอกปล่อย
หนึ่งแต้มฮะหนึ่งแต้ม หมายตัวครับหมายตัวครับ คิงดังไม่ได้ฮะเกรงใจนักซุ้มข้างๆนะฮะ เขาได้มากกว่าครับ แสดงวันนี้กัดปลั๊กนะ เห็นหน้าก็ใช้ปลั๊กกันนะ แต่ละวันกัดไม่เหมือนกันนะครับแต่มาใครมาพรุ่งนี้อาจจะกัดอย่างอื่นแทนนะ ถ้าเจอเหยื่อนะ ทีนี้ก็ ยาวๆฮะ กัดของแพงเลยนะวันนี้กัดปลั๊กนี่คือแพงนะ ต้องเช็คสายหน้าให้ดีครับอย่างผมเนี่ยใช้12 ปอนด์นี่คือเสียวไปนะเนี่ย ถ้ามันโดนเงี้ยงแล้วไอ้ตรงแก้มแหลมๆไอ้คมๆของมันนะเรียบร้อยนะ เล่นหวานๆไปฮะบ่อโล่งๆครับ เรียบร้อยฮะ ใช้ครีมจับเอา นี่ครับตัวที่สองฮะอ้วนตุ๊บเลยนะ กัดเป็นตัวนี้นะ นี่อะไรเนี่ย น่าจะยูรามากินะ วันนี้นะ อ่ะไป แต้มสองครับแต้มสองครับ เลยอ่ะ โอ้โหดูถูกไม่ได้เลยอ่ะน้องโออ่ะโดนแล้วครับ จากโอตัวเดียวเป็นโอสองตัวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าโอใช้เหยื่ออะไรนะ บอกได้เลยว่า ไม่คิดจะใช้ด้วย เฮ้ยอยู่นี่แล้วเหรอ โทษโทษโทษ ไอเหยื่อที่เขาใช้กันไม่กัดนะไปกัดเหยื่ออะไรก็ไม่รู้ของโอมัน ตัวนี้เมียสั่งครับเมียสั่งเอากลับบ้านครับตัวนี้ครับต้องอย่าให้หลุดครับไม่งั้นเมียตีตายเลยเนี่ย อะไรติดมาวะน่ะ เอ้าโทษนะพี่ก็โดนอ่ะ <laughs> อุ้ยอย่าเข้ากังหันอย่าเข้ากังหันเข้ากังหัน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  ตายแล้วกังหันกังหันกังหันออกมา เอาเร็วๆเอาขึ้นก่อนโอขึ้นก่อนเร็ว
ขาด
ขาด ทำไมอ่ะโอ ของโอขาด
ไปแล้วเหยื่อนอกกระแส
อยู่นอกกระแสด้วย ของผมไม่ขาดนะฮะ
ที่ทางผมโอ้สองตัว
กลายเป็นโอตัวเดียวเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนนี้พี่หน่อย5ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็น micro jig ดูบ้างนะ ปลั๊กมันก็กัดแหละมันก็กัดอยู่แหละแต่ผมอยากจะลองอะไรหลายๆอย่างใหม่ๆดูนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะลองเป็น micro jig ตัวเล็กๆนะ สัก 1.5 กรัมนะครับ ตัวนี้นะจะเป็น micro jig กัดยับของ jig แสบนะหรืออีกชื่อหนึ่งคือ jig แสบนะฮะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปกับเจ้าตัว micro jig นี้ให้ดูอีกทีนะ เป็น jig ที่แบบว่าผมชอบมากอะ ตัวมันเล็กดีนะมันพิ้วมากนะฮะ พวกงานอาจิพวกสีขนเนี่ย น่าจะโดนอะตัวเนี้ย ตัว เท่าปลายนิ้วเล็กๆเองนะ ลองดูกัน ถ่ายไม่กดอัดไม่ทันนะ ปิดกล้องพอดีนะครับโดนนะ micro jig นะ jig แสบนะ โอ้โหกัดอย่างแรงอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง หน้าเต็มคอดูดอย่างเงี้ยดูดแรงเลย ปึ๊บเอาหัวชนไว้อย่างนี้นะ ขึ้นมาขึ้นมาหัวชนไหมปึ๊บ ก็คีบขึ้นมาครับนี่นะ นี่นะฮะจิกแสบนะ ติดปลายปากนะเรียกว่าวิ่งโฉบมาแล้วตอนนี้ โฉบมากัดนะครับ กัดแล้วมันต้องกัดนะไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่าไมโครจิกมันพลิ้วมากอะ ตัวนิดเดียวนะ เนี่ยเพื่อนดูดิ ตัวจี๊ดเดียวนะ เดี๋ยวถ่ายให้ติดตอนกัดนะ นี่ฮะมาอีกแล้วนะฮะจิกแสบฮะ กัดโคตรดีนะ ดีกว่าตัวอื่นอีก ปลายยางไม่เอานะ อย่างนี้ดีฮะได้ทั้งน้ำเค็มได้ทั้งธรรมชาติได้ทั้งบ่อนะ ซื้อตัวเดียวนะฮะ ตัวนี้สู้ดีครับ นั่นไง ขาดนะจิกแสบตัวหนึ่งไปแล้วนะ ตายแล้วนี่ ไปโดนมันม้วนแล้วก็ไปโดนตรงข้างมันอ่ะ เนี่ยที่ผมบอกไว้ต้องระวังนะครับ <laughs> ไม่เป็นไร ตัวใหม่ตัวใหม่ไปย้ายฮะหาร่มดีกว่า ร้อนมากเลยนะ สุดๆอะ <laughs> ปลากัดยากมากด้วย อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยมันน่าจะ หลบหมดอะ จิกแสบเขาก็มี ด้วยกัน3ขนาดนะที่ผมซื้อมานะครับแต่ว่ามีมากกว่านี้แหละ แต่ผมซื้อมา1กรัม 1.5 แล้วก็2กรัมนะครับ ส่วน3กรัมก็น้องเอาไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวใช้เป็น 1.5 ต่อแหละเพราะ 1.5 ผมว่ากำลังพอดีกับน้ำแบบนี้นะ มันก็จะมี3สีนะครับสีขาว สีขาวแล้วก็สีลูกปลาแล้วก็สีเขียวนะฮะ1กรัม 1.5 แล้วก็2กรัม2กรัมผมว่ามันจะใหญ่ไป1กรัมมันก็จะปลิวนะเพราะว่าน้ำมันเดินนะครับน้ำเดินจากกังหันนะ 1.5 น่ากำลังพอดีมา จิกแสบนะ เล่นระวังระวังครับเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดกล่องฮะ ตัวมันเล็กสายมันเล็กนะ ว่าไงโอ พี่บอกแล้ว เอาจิกแสบมาเล่นนะจิกเฮ้ย ไม่ดีละมันรู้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 เข้าใต้สะพาน มันรู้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 สวยแล้ว ออกมาออกมาออกมา มันรู้นะว่าใต้สะพานอยู่ไหนมันรู้นะฉลาดมาก เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบเสียอีกตัวแล้วไซส์ใหญ่ดู รีบเลยโอ้ รีบเอาขึ้นฮะ <laughs> นี่นะ นี่นะตัวเล็กๆ 1.5 กรัมนะครับ มุมปากฮะไม่หลุดแน่นอน เสียวแต่เสียวมันจะหยุดเล่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่มีไปตกทะเลนะ <laughs> เดี๋ยวไม่มีไปเคาะไอเปียกับโฉมงามนะฮะ มาครับอีกตัวครับจิกแสบมาอีกแล้ว ยังไงโอ ใช้เหมือนกันหรือเปล่าเหยื่อ ใช้เหมือนกันด้วยโอ้โห ใช้เหมือนกันแต่ว่าผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน ตกบ่อเดียวกันด้วย <laughs> มาลองตีตรงนี้ตรงหน้ารหัสนี่
โอ้ไปเปลี่ยนสี
ลองเปลี่ยนลองหลายๆอย่างดู กระโดดบ่อยจังเดี๋ยวเหยื่อขาด
ก็มันตาโคตรแพง
เนี่ยระวังมันพลิกตัวเนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะพลิกตัวเนี่ยจังหวะพลิกตัวเนี่ยให้ตึงๆไว้อย่าหย่อน โอ้ยอมเต็มคอเลยว่ะโอ้ เสียว โหตัวนี้เต็มตัวนี้อมไปเต็มๆฮะ เนี่ยต้องตัดสายทิ้งเลยเนี่ย โอ้โห ดูกลืนดูกลืน ดูน้องเขากลืนฮะ <laughs> เต็มเม็ดฮะ แหม โอรู้จักปลากระพงป่ะ
เฮ้ยผมเปิดหัวนะผมเปิดหัวแล้ว
หน้าตาเป็นอย่างนี้ดูว่า พี่ยืมถ่ายรูปไหม
โอ้ผมถ่ายไปแล้ว
<laughs> พี่ยืมถ่ายรูปเอาเปล่า โอมาถ่ายรูปพี่หน่อย
เหยื่อเราก็ใช้เหยื่อเดียวกัน
<laughs> กี่ตัวนะโอกี่ตัวนะ ตัวหนึ่งอยู่เหรอ
ตัวหนึ่งมี
เจ็บแล้วว่ะ เอ้าปลาแดกเอาโทรศัพท์มา เอาปลากิน อะไรครับเนี่ย จิ๊กแสบอีกแล้วเหรอเฮ้ยพี่บอกแล้วว่าตัวนี้ใช้ได้
บัมเต็มที่
ปลากินของโอทั้งนั้นนะกำลังจะถ่ายรูปอยู่แล้ว ระวังระวังระวังอย่าให้ตึงตลอดให้ตึงตลอดให้ตึงไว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 ้ อย่าหย่อนพลิกตัว ให้ชนตะลิ่งให้ชนตะลิ่ง ปล่อยสายปล่อยสาย เนี่ยนะ
ตัวเล็กลงวะ ตัวเล็ก
โอ้โหมาตัวครับ อันนี้อะไรเนี่ยจิ๊กแสบสีเขียวเหรอ เนี่ยตัวนี้สีเขียว 1.5 กรัมเหมือนกัน มันกินไม่ค่อยระแวงนะ
ถ่ายรูปก่อนนะพี่
พี่ถ่ายให้
อย่าเพิ่งเอาออก ถ่ายตอนติดปลา
อ่ะถืออย่างนี้ ถืออย่างนี้ ถืออย่างนี้ นั่นแหละถือไว้นะ ปลาหรืออะไรวะเนี่ยทำไมไม่สู้วะ ปลาเว้ย ติดหางเหรอวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโอ้ดูสายอยู่ไหนข้างบนข้างล่าง ทำไมมันตื้อมันไม่ดิ้นมันไม่สู้มันตื้อมาอย่างเดียวเลย อ๋อปลาเว้ยปลาโอ้ยเพิ่งรู้ตัว โอ้ยพูดไปหารหัสด้วยไปหารหัสด้วย มันไม่ติดปากอะดิมันติดอย่างอื่นอะดิ โอ้ยเข้าใจละ เข้าแล้วเข้าแล้วงานเข้าเลย โทษนะครับพี่ จะเข้าไป เสียเหยื่อแน่ๆเลย ดูทรงแล้ว โอ้ย ออกมา นี่ไงขาดจริงด้วย ฮะ เรียบร้อย กัดยับ2ตัว <laughs> เลิกดีกว่า ติดแบบตื้อๆอ่ะไม่รู้อะไร
ไอ้ตรงเนี้ยถ้าโดนใหญ่ก็ใหญ่เลย
มีหลดไซส์อยู่ใช่ไหมครับ
โอ้ยอยู่ไซส์เยอะผมเอาคัน1.2มาเล่น
ว้า มันแบบมันวิ่งมันรู้เลยนะพอติดแล้วมันวิ่งเข้าใต้สะพานเลย
ผมว่าไอ้1,200.5.5เนี่ยผมเล่นโดนใหญ่แม่งวิ่งเนี่ย
ครับ โอ้
ทุกครั้งอ่ะ พอมันกินเสร็จน้ำจะวิ่งเข้าใต้นี้อย่างเดียว
ใช่เห็นว่าตัวใหญ่นะเมื่อกี้ <sighs> ก็ จบกันไปดีกว่านะ ขี้เกียจผูกสายละร้อนด้วยร้อนมากๆเลยนะครับ อ่ะก็ ถือว่าเป็นดูเป็นคลิปก๊อกแก๊กฆ่าเวลาไปช่วงลมแรงนะฮะ ส่วน ไอ้จิ๊กแสบเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปให้ดูอีกทีนะกับงานทะเลนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะวันนี้ก็ลาไปด้วยประการลัทนิชกันแล้วนะฮะโอ้ไหนบอกเพื่อนๆนี้วันนี้ได้กี่ตัวพูดดัง
ไม่อยากจะพูดครับ
ๆฮะ
เดี๋ยวพี่ตกใจ
เออพี่ตกใจอ่ะ
สอง
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆครับ
Never, ever, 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 ever gonna happen.